คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีปีใหม่ 2023 นะครับทุกคน เชื่อว่าช่วงท้ายปีที่ผ่านมา ทุกคนคงได้ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาตลอดปี 2022 ไปแล้วนะครับ และคงได้วางแผนเตรียมตัวสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในปี 2023 แล้วด้วย ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราทุกคนจะเติบโตขึ้น เข้มแข็งขึ้น มีความเชื่อที่มากขึ้น และพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นกว่าในปีที่แล้วนะครับ GodnightGoodnight ในปีนี้อยากชวนทุกคนเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกัน ด้วย 7 ข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าเราสามารถวางใจพระเจ้าได้นะครับ ข้อแรกอยู่ในสดุดีบทที่ 84 ข้อ 11 บอกว่า เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่ พระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์มิได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้ ทุกครั้งที่เราอธิษฐานขอสิ่งใดจากพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็จะทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอครับ พระองค์ไม่เคยหวงอะไรเอาไว้เลยนะครับ แม้แต่พระบุตรของพระองค์ ข้อ 2 อยู่ในอิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 8 และ 9 ครับ บอกว่า เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น พระเจ้าทรงมองเห็นทุกสิ่งได้กว้างกว่าที่สายตาและปัญญาของเราจะยังถึงครับ เราจึงวางใจในความรอบคอบและรอบรู้ของพระองค์ได้ครับ ข้อ 3 อยู่ในกันดารวิถีบทที่ 23 ข้อ 19 ครับ บอกว่า พระเจ้าทรงไม่ใช่มนุษย์ที่จะมุสา และไม่ได้ทรงเป็นบุตรของมนุษย์ที่จะต้องกลับใจ พระองค์จะไม่ทรงทำตามที่ตรัสไว้แล้วหรือ พระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จตามที่ทรงลั่นวาจาไว้แล้วหรือ เป็นคำกลอนที่บาลาอัมกล่าวกับบาลากครับ ซึ่งเป็นคำพูดที่ยืนยันว่า พระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาทุกอย่างที่ทรงให้ไว้กับเราและบรรพบุรุษของเราครับ ทุกคำที่พูดถึงพระเจ้าในพระคัมภีร์ เราสามารถวางใจในพระองค์ได้ครับ ข้อ 4 อยู่ในลูกาบทที่ 12 ข้อ 32 บอกว่า ฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระบิดาของพวกท่านชอบพระทัยจะประทานแผ่นดินนั้นให้แก่ท่าน พระเจ้าอยากที่จะประทานแผ่นดินของพระองค์ให้กับเราครับ หลายครั้งการที่เราต้องเจออุปสรรคหรือบททดสอบในชีวิต ก็เพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาการทรงนำของพระองค์ เพื่อที่พระองค์จะมั่นใจได้ว่าเราจะสามารถดูแลแผ่นดินของพระองค์ได้ โดยมีพระองค์ทรงนำนะครับ ข้อ 5 อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 31 ข้อที่ 6 ครับ เป็นตอนที่ผู้นำชาวยิวกำลังจะเปลี่ยนผ่านจากโมเสสไปสู่โยชูวาครับ และโมเสสกล่าวกับเขาว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวหรือครั่นคร้ามเขาเลย เพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน แน่นอนครับว่า พระเจ้าก็จะทรงไปกับเราในทุกหนแห่ง และไม่ทอดทิ้งเราเช่นกันนะครับ ข้อ 6 อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อ 4 ครับ บอกว่า พระศีลาพระราชกิจของพระองค์ก็สมบูรณ์ พระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์ก็ยุติธรรม พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมและปราศจากความอธรรม พระองค์ทรงยุติธรรมและทรงเที่ยงตรง หมายความว่าทางของพระเจ้านั้นสมบูรณ์แบบเสมอครับ และเราไม่จำเป็นต้องกลัวหรือกังวลใจเลย เมื่อเราเดินอยู่ในทางของพระองค์ พระเจ้าจะทรงมีหนทางที่ดีที่ยุติธรรมและเที่ยงตรงเพื่อเราเสมอนะครับ และข้อ 7 ครับ อยู่ในยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 ครับ บอกว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงรักเรานะครับ และพระองค์รักเราจนได้ยอมสละพระบุตรของพระองค์ เพื่อจะช่วยพวกเราให้รอดได้ครับ การที่ใครสักคนจะยอมสละบุคคลที่เขารักมาก เพื่อช่วยเหลือใครอีกคนหนึ่งนั้น เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเขาผู้นั้นยอมสละชีวิตของตัวเองด้วย หมายความว่า พระเจ้าทรงเห็นคุณค่าของเราอย่างที่เราประเมินไม่ได้เลยนะครับ ในคืนนี้ขอให้พระคำทั้ง7ข้อนี้จะเข้าไปฝังในหัวใจของคุณ ในทุกครั้งที่คุณต้องเจอเรื่องที่อาจจะหนักใจ เรื่องที่อาจจะทำให้คุณต้องเครียด ขอให้พระคำเหล่านี้จะย้ำเตือนคุณถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าที่คุณสามารถวางใจได้ และความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีในชีวิตของคุณเสมอนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ